างเอกสาวคิมเบอร์ลี่ค่ะ ที่ล่าสุดออกมาประกาศชัดเลยนะคะ ว่าเธอพร้อมแล้วค่ะ ที่จะขึ้นแท่นเป็นศรีภรรยาที่ดีทำหน้าที่แม่บ้านให้กับหนุ่มหมากปริญค่ะ เอ่ยปากเตรียมพร้อมเป็นว่าที่เจ้าสาวแล้วนะคะสำหรับนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ค่ะ โดยช่วงนี้ก็มักจะเห็นว่าควงคู่หมากปริญอัดคลิปทำอาหารกันอยู่ตลอดนะคะ ซึ่งหลายคนเห็นแล้วเนี่ยก็ต่างแซวกันยกใหญ่เลยค่ะ ว่าคิมเบอร์ลี่เนี่ยเตรียมตัวเป็นแม่ศรีเรือนหรือเปล่า งานนี้คิมเบอร์ลี่ก็ได้ออกมาเผยเลยนะคะ ว่าตอนนี้พร้อมจะทำหน้าที่ศรีภรรยาแล้วล่ะค่ะ สามารถทำงานบ้านได้ทั้งหมด ยกเว้นล้างจานนะคะ เพราะว่าเป็นงานบ้านที่เธอไม่ชอบไปฟังเสียงเธอกันหน่อยค่ะ
พี่หมากก็อยากเรียนทำอาหาร คิมก็อยากเรียนทำอาหารเหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าปีหน้าว่าจะลงคอร์ส
แล้วจริงๆ skill ใครน่าจะเหมาะสมกับการเข้าครัวสุด
คิมว่าคิมค่ะ พี่หมากควรทำแบบนอกบ้าน อะไรก็ได้คิมทำได้หมด ยกเว้นล้างจาน
ทำไมอ่ะ
คิมไม่ชอบล้างจาน
ก็ยังยืนยันว่าจะไม่ล้างจาน
ยืนยันว่าจะไม่ล้าง ตอนนี้คือแบบเวลาเขาไม่กลับบ้านสามวันอย่างเงี้ย แล้วเขามาเห็นจานก็อยู่อย่างนั้นสามวันแค่เราเราอีเศษอาหารแค่นั้น
จริงเหรอ